ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ให้เห็นหน่อยหนึ่งพี่น้อง เห็นคักหลายย่านติดเหลืองพี่น้อง ให้ไปถ่ายเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ อีสังเด้อ เฮาสิเฮ็ดได้เฮ้ย
จัก เมื่อกี้นี่ว่าสิต้ม บัดนี้เพราะว่าสิปิ้ง
เอียนน้ำเด้อพี่น้อง บ่แม่นเอียนโคก <laughs> ปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อ สิปิ้งเด้อพี่น้องเด้อ
เอือบก่อนเด้อพี่น้อง
เอือบเกลือ ล้างเลยเฮ้ย มีหยังนี่ ฮะ
มีหยัง มีหยัง หาแนวกินแล้วนะ
นี่ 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 นี่
อย่าเฮ็ดใส่ลูกแนวนั้น โอ้ เท้าอันนี้
นี่ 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 <laughs> กวัก กวัก ว้าย มันกัดแล้วได้ มันกัดกลับแล้ว โอ้ สนใจพี่น้องเอ้ย สนใจ อยากฮู้อยากเห็นว่าอีสังเด้นี่วะ อาบน้ำก่อนปะ อาบน้ำก่อนปะ
จุ่มไว้ผัดเผ็ดบ่จักโตวะ
ก็แซ่บคือกัน หากต้มบ่แซ่บ ต้มเพราะว่ามันคาวแฮงละเอียด คือมันมักไผมักลาว
ข่อยเฮ็ดแล้วบ่คาว คันข่อยเฮ็ดนะ
คาวเดียว
ข่อยเฮ็ดแล้วบ่คาวนะเอ้ย ใส่โคกข่อย
ยังลูก อยากกินข้าวแล้วนี่ สิให้กินหยังเด่น
ไปล้างจนบ่มีเมือก โตมันจนฝืด สิมาคาวหยัง
บ่เฮ็ดลูก บ่เฮ็ด ตำเด้อพี่น้องเด้อ ตำตะไคร้ใบมะกรูด
แค่มาเบิด
ยังอยู่ ยังมีอยู่
คือบ่เห็น
ซอกแค่นั้นแหละ
สากอยู่เด้สัน จับมาในถ้วยสาก
ย่างเอียนเด้อพี่น้องเด้อ ปลาไหล ปรุงเด้อพี่น้องเด้อ
เครื่องมันจังบ่นั่น
เจ้าคือบ่ตำหมุนๆ เฮ้ย
บ่ พอแล้ว ตามใจชอบเนาะ
ใส่บ่น้ำตาล
ใส่ก็ได้ ใส่เกลือ
ใส่เกลือเด้อพี่น้องเด้อ หือ ปลาแดกก็ใส่บ่นี่ สูตรใดวะ
สูตรเมีย
สูตรตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ
สูตรเมีย ฮู้บ่ มือเลยเนาะ
มือเลย <laughs>
พ่อทวันเพิ่นก็บ่ได้กินบ่ ลางคนก็เอาเหยืองย่างเนาะ มันเป็นอาหารมนุษย์พี่น้องเอ้ย
ของแซ่บอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ลาวๆ
แล้วแต่คนมัก คนมักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นโลด มักแบบใด มักหยังก็กินอันนั้นแหละว่าซั่นซะ ปีนี้ข้อยยังบ่ได้กินหนูอยู่นี่ หนูนา หนูได้มาแต่นาน่ะ บ่แม่นหนูเลี้ยงเด้อ ข้อยบ่อยากปานใดหนูเลี้ยง มันบ่กิน
หนูธรรมชาติเนาะ
มันบ่ได้กลิ่นหอมของธรรมชาติ
ข้างน้ำวะ อบเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตาอ้นเพิ่นว่าอบเอาดีก่อนเพิ่นว่า
มันจังสุกทั่วถึง
โอเคพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งพุ่นละ ตอนกินกันพุ่นละเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ตก
ข้อยว่าสิไว้เลี้ยงปลาข้อยครับ มันเสียนะเฮ้ย
เป็นหยังไว้เลี้ยงปลา
โถแก้วนี่
เอาคือว่าแนวนั้น คือสัวของ
เลี้ยงปลาหางนกยูงเอเด้อพี่น้องเอ้ย
ย่างเอี่ยนแล้ว ลืมตัวนี้อันนี้
ตัวนี้เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮ้ย เฮ้ย ใส่เท่านี้แหละเฮ้ย มันอบ มันบ่ได้พลิก ใส่บ่ให้มันตก เข้าใจบ่
มาให้เลยเด้อ
โอเค ร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยเด้อ เบิ่งหน้าตาก่อนพี่น้อง นี่แหมคักเลย
แหมกะ เปิดแฟลชดูให้มันจะงาม เออ นั่นแหละ แห้งนั่งจีกินเลยบาดนี้
จีกินเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผมเพิ่นเอือบใส่หมากพริกแล้วพี่ตาอ้น เอือบใส่พริกเลยพี่น้องเอ้ย
กินแนวนี้ผัวเขาก็มัก เขาก็มักกินแนวนี้
กินเบิดกันนะ เอียน เอียนโคก เอียนน้ำ
เอียนโคกบ่นี่
เป็นน้ำ อืม อืมลืมไป สบายดีพี่น้อง
ข้าวบ่ไหว อือหือ โทรมา
บอกเขาไปดีกว่า อืม แซ่บพี่น้อง
มามาแม่ปอกให้มาปอกเป็นบ่ หล่นเหี่ยวบ่ล่ะปอกบ่เป็น มาแม่เฮ็ดให้มาลูกมา
อืม
มื้ออื่นจะไปหาเพิ่ม
เนื้อเน้นๆอย่างจักจั่น
มีดซอยเดียว
ไปเอามีด
เอาถ้วยมา
มือไม่จับเอียนเลยลูก
มันก็ข้าวเหรอ
คือบ่เอามีดดำให้แม่
มันบ่มีมีดดำ
มีดดำดำน่ะนะ
ไปว่าดูคือเป็ดใช่ปะ อืม
เออลงไปอีกเนาะเฮ้ย
ที่จักจั่น
ไปแต่เช้าเลยมื้ออื่น หลังจากไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วแล้วไปรถ
นี่
มีไข่มดแดง อ่ะลูกอ่ะ ไป
อืม แซ่บดีเนาะ
จะเค็มเนาะ
อืมแซ่บอยู่
หึ
เขากินตัวไข่มากิน ปะ
แค่จะปลาแดกเขาพอดีเนาะ เอือพวกนี้ไม่ต้องไปใส่น้ำปลาเด้อ มันบอก
บ่เข้ากันบ่
อย่าไปใส่น้ำปลาอย่าไปใส่ซอสหอยเนาะบ่แม่นซี้นหมู
ก็อยากบอกเจ้าอยู่ ว่าอย่าไปผ่าปาดเลือดมันออกเด้อ เลือดมันก้อนๆน่ะแซ่บเลยเฮ้ย ก็ไปหมักกินจนเบิด
เฮ้ย เห็ดอะไรเห็ดอะไรปิ้งทั้งตัวนี่เลย
อืมต้มเป็นโตเลย เปลี่ยนเขาบ่ให้ครับ ต้มมาเรื่อยๆมันสิมาก้อน แบบอั่วแหละ จะเป็นกินใส่อั่วบ่
ล้างแต่เมือกออก
อืม อืม
รอบหน้าก่อนค่ะ
แม่หมอนบ่กินเด้อพี่น้องเด้อ
เลือดเอี่ยมมันหลายเนาะ
อืม ว่าเป็นก้อนบ่
มันตายแล้วแหละเฮ้ย
อืม
มันอยู่ช่องฟิตอะไรเฮ้ย จักจั่นเอาเข้าตู้เย็นไว้เด้อพี่น้องเด้อ มันยังบ่พอกิน
ไปก้านเขาก็ได้บ่เฮ้ย
ได้41ตัว
หึ <laughs> ไป
มันเข้าตู้ไว้อยู่ มื้ออื่นยังไปหาเพิ่ม น้อย
เส้นบาเต้ไปติดบ่มื้อ
เขาเอาลูกเอาเต้าเขา
บ่ละมักไปแล้วหา
เขาเอาลูกเปลี่ยนกันกับเมียเขาเนาะ
อืม
เต็มน้อย น้ำเย็นมีบ่เฮ้ย
บ่
เจ้าไปเห็นน้ำเย็นโมงเว้น
มีอยู่แต่จักมือไปเอาลงแล้วแม่นบ่ ยันมือลูกเอาลงคือกูนั่นแหละ
มันเปื้อนบ่
ข้อยก็บ่อยากกินแล้วเนาะมันแบบไข่ปลาไว้ แต่ก็เย็นอยู่ ยันมือลูกชายเจ้างม
นี่ในอู่บ่ฮะ
อืม
ข้อยกินที่ดอกไอ้ของข้อยบ่ได้กินกับข้าวน้ำจ้ะ ข้อยอิ่มละ ถ้าอยากกินเด่น เอี่ยนน่ะมันมีกระดูกแค่นี้จ้ะ ทางกลาง นะเฮ้ย
อืม
มันบ่เป็นก้าง มันบ่เป็นก้างคือปลา เจ้าหาเป็นบ่เอียน
เคยไปการเอา
หาเป็นบ่ล่ะข้อยถาม
ยามฝนน่ะไปพันเอา
ไปจกเอานั่นขี้ตมค่ะ
บ่เป็น
จะเบิ่งในคลิปเขาหั่นเฮ้ย
เขาลงไปแหลงมองหางทางแหลงมึง ไปหาในบ่อมันแล้ว
มันก็ไปส่องหาซื้อปลา อยู่ในขี้ตมมันนี่ค่ะอยู่ในบึง
แบบห้วยมีบ่
บ่มี
เป็นไปเปื้อนสกปรก
อือ
แบบคลองน้ำคลองหยัง
เออแม่น อยู่นั่นน่ะ บ่เชิงว่าสิคลองก็เป็นหนองก็ได้ เนาะอะอะเฮ้ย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 
อยากโดดบ่
พยายามมันโดด
เออ บ่โดดดอก
มันลุกดอก
บ่กล้าบ่
มันสูงนะ ตกนะเฮ้ย
บ่เพิ่นลงไป
ป้าตกหักคอหักนะฮะ ขอโทษเจ้าได้ ย่านอู่ลงนะโพดละอู่ก็ได้ มัดเชิงสูงน่ะให้มันลงเองได้ฮะคือแต่ก่อนนะ จะเทิงผ้าผม อิ่มละ คันสิผัดเผ็ดกันบ่มีเครื่องนะพี่น้องเลยบ่ผัด ปิ้งเอาซะ ไปซื้อเครื่องผัด แล้วปิ้งเอาง่ายดี
แซ่บนะเพิ่นเนาะ
อย่าเค็มนะเฮ้ย
เพราะว่าแซ่บแล้ว
ตกจะกินเค็ม บ่พอลาเดี๋ยวบอก
สิไปแล้วบ่
สิไปจะได้
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บ
สิไปกินน้ำกินในเลย ไปแล้วพี่น้อง